บลิงไทยใจฟูลิซ่า Blackpink โพสต์ถึงหลังจบคอนเสิร์ตที่ไทย เรียกว่าทำเอาเหล่าบลิงไทยยิ้มกันแก้มแตกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อน้องลิซ่า Blackpink ได้โพสต์ถึงหลังจบคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok Encore ที่จัดขึ้นที่ไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยงานนี้ก็มีเหล่าบลิงร่วมงานกันจนทำให้ราชมังคลาแตกกันเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้ในวันดังกล่าว แฮชแท็ก Born Pink Encore in Bangkok ก็ติดเทรนด์อันดับยอดนิยมทั้งสองวัน และล่าสุดค่ะน้องลิซ่า Blackpink ได้โพสต์ข้อความถึงชาวบลิงไทย โดยมีข้อความว่าบลิงไทยเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ จากนั้นก็มีบรรดาเหล่าแฟนคลับ รวมทั้งดาราคนดังคนไทย เข้าร่วมคอมเมนต์พร้อมทั้งบอกรัก และส่งรูปหัวใจ จนทำเอาอินสตาแกรมของน้องลิซ่าหวานซึ้งไปเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็ได้ออกมาขอบคุณ หลังจากจบงาน What's Lisa True ไอ ดี ภายใต้แนวคิด The Next World Class Smart Entertainment กับการจัดงานสุด Exclusive เพื่อชาวบลิงได้กระทบไหล่ลิซ่า Blackpink แบบใกล้ชิด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ True Icon Hall ไอคอนสยาม โดยมีชาวบลิงเข้าร่วมงานจนทำให้ True Icon Hall ไอคอนสยามดูเล็กไปถนัดตา ซึ่งหลังจากจบงานดังกล่าว น้องลิซ่า Blackpink ก็ได้โพสต์ขอบคุณใน อินสตาแกรม ส่วนตัว โดยมีแคปชั่นว่าขอบคุณ True ไอ ดี สำหรับกิจกรรมดีๆที่เปิดโอกาสให้หนูมีช่วงเวลาสุดพิเศษกับแฟนๆทุกคนค่ะ จากนั้นก็มีบรรดาเหล่าแฟนคลับ และคนในวงการบันเทิง คอมเมนต์เป็นอีโมจิ รูปหัวใจ และบอกว่ารักผ่าน อินสตาแกรม กันอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นโมเมนต์สุดพิเศษ และช่วงเวลาที่แสนอบอุ่นที่น้องลิซ่าได้รับจากแฟนๆ และเหล่าบลิงชาวไทยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ